ทำไมอะลูกเห็นแม่นั่ง เห็นแม่เห็นแม่นั่งคานมาเลยค่ะ คุณนะคะ ว่าไงครับว่าไงครับเออหนูอยากขึ้นมานั่งกับหมามาตรงนี้ก็ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้หน่อยขึ้นมาหาหมามาขึ้นมาปึ๊บเร็วๆค่ะ หนูอยากขึ้นมาก็ขึ้นมาสิคะ โอเค อืม เออ อืม มา อืม อืม ขึ้นมาหาแม่ อ้อนค่ะ อ้อนเก่งค่ะเนี่ยตัวเนี้ย อ้อนเก่งกว่าใครเลยค่ะ อืม สองตัวเนี้ยอ้อนเก่งกว่าใครเลยอ่ะนอนลงนอนตักมาหมามานอนลง นอนลง แม่ให้นอนลง โอเค อุ้ยอะไรกันนักหนา <laughs> โอ้ยแย่งแม่กันแล้วค่ะ ตอนนี้แย่งแม่กันละ นี่ก็มุด มุดฮือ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 แล้วมุดขา เตียงมันขึ้นไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าขึ้นได้อีกนี่ก็กระโดดขึ้นแล้วค่ะเนี่ย หืมนี่ก็อ้วน อ้วนมากเลยค่ะเนี่ยตัวเนี้ย หืมอ้วนบึกเลย หืม <laughs> ชี้ ฮะ โอเค โอ้ย อะไรเนี่ยหืม แย่งแม่กันแล้ว หืม ออสการ์นี่จะอ้อน อ้อนเก่งที่หนึ่งเลยเลยนะคะเนี่ยในบรรดา ในบรรดาลูกๆสามตัวเนี่ยค่ะชูชิ <laughs> พอแม่หยุด โอ้ อืมโอ้โอ้แม่ก็แม่แม่รักหนูลูกแม่รักหนู แต่ออสการ์เขาไม่ค่อยได้เข้าหาแม่นะคะนะให้ให้ออสการ์เข้าหาแม่ม้าหน่อย ออสการ์ก็ลูกแม่เหมือนกัน โอเคไหมคะ โอเค เริ่ม เริ่มจะอิจฉากันแล้วค่ะ ชูชิถ้าแม่หยุดหยุดจับเห็นไหมคะ มือ มุด <laughs> มุดมุดหมาม้ามุดเอามุด <laughs> มุด ดอลล่าร์ดอลลาร์จะไม่ค่อยเข้าหาเท่าไหร่ค่ะมาก็ระยะสั้นๆ แล้วก็เดินหนี ออสการ์ ออสการ์ครับ โอ้ย แต่ก่อนจับอยู่ตัวเดียวนี่สองตัวแล้วเนี่ยหยุดก็ไม่ได้เนี่ยอ่ะหยุดละ หยุดมาม่าหยุดตัวนี้มาจับตัวนี้มั่งจิอืมชื่นใจจังเลยนะ ชื่นใจจังเลย